บริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น จำกัดนะคะผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแว่นตาชั้นนำระดับโลก ตอกย้ำความสำเร็จของแว่นตาในประเทศไทยนะคะจัดงานฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี แว่นตา ic! berlin แว่นตาสไตล์ functional ระดับโลกจากประเทศเยอรมนี พร้อมด้วยการเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์สาวสวยนะคะอย่างคุณแอฟ ทักษอร ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานำโดยคุณประพันธ์ ผดุงเกียรติสกุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น จำกัด รวมด้วยคุณสาวิตรี สุรธรรมวิทย์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท ออพติก สแควร์ จำกัด และคุณบุญจิรา ธีรมโน กรรมการผู้จัดการศูนย์การค้าเซ็นทรัลเอ็มบาสซีให้เกียรติเข้าร่วมงานดังกล่าวนอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้ทำการ grand opening แว่นตา ic! berlin ในคอลเลกชันครบรอบ ยี่สิบห้า ปี และ Women Collection นะคะกับนวัตกรรมแห่งดีไซน์ที่ไร้ขีดจำกัดสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ณ ร้าน Optic Square Prime ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเอ็มบาสซีนั่นเองค่ะ
ครับก็วันนี้ทางบริษัท eyelinkvision นะครับ มีความยินดีที่จะมาเปิดตัว Collection ic! berlin ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ณ ร้าน Optic Square สาขา Central Embassy นะครับจุดประสงค์ของงานนี้ก็คือว่าเราต้องการให้คนให้แฟนคลับของ ic! berlin ได้รู้ว่า ic! berlin ในประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศแรกของโลกนะครับที่ทาง ic! berlin เยอรมนีใช้สถานที่นี้ร้าน Optic Square Prime มาเปิดตัวครบรอบรุ่น ยี่สิบห้า ปีเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ จุดประสงค์ที่สองคือว่าเราต้องการที่ให้แฟน ic! berlin ประเทศไทยรู้สึกภูมิใจนะครับ ภูมิใจอย่างมากเลยว่า ยี่สิบห้า ปีของ ic! berlin เนี่ยเขายังผลิตสีพิเศษคือสีทองของรุ่น Bradley H นะครับ มีขายที่เฉพาะประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกคอลเลกชันหนึ่งที่เราเปิดตัวนี้คือรุ่น Women Collection นะครับส่วนตัวแล้วอีกเป้าหมายหลักของจุดประสงค์ครั้งนี้คือว่าเป็นการแถลงข่าวนะครับผ่านสื่อนะครับว่าทาง ic! berlin เนี่ยมีคุณแอฟนะครับเป็น brand ambassador ให้กับทาง ic! berlin นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้มีโอกาสแถลงข่าวเป็นทางการ ก็เลยขอใช้โอกาสนี้ไปด้วยในตัวนะครับ
ก็รู้สึกแน่นอนค่ะดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาเป็น Brand Ambassador นะคะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังคือในความรู้สึกแอฟเหมือนเหมือนได้เลื่อนขั้นนะจากแฟนคลับ ic! berlin แล้วก็มาวันนี้ได้เป็น Brand Ambassador เองนะคะแล้วก็ได้มาเป็นต่อเนื่องปีที่สองแล้วด้วยนะคะก็มันเลยเหมือนเหมือนทำงานที่ไม่ได้ทำงานนะคะเพราะว่าเป็นความสุขของแฟนคลับ ic! berlin อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยิ่ง happy มากๆเวลาที่แบบมีคอลเลกชันใหม่อะไรแล้วได้ใส่ก่อนใครค่ะชอบอันไหนมากที่สุดต้องบอกว่าเอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นอันอื่น แต่ณตอนนี้ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ชอบตัวนี้มากที่สุด เพราะว่าเขาเป็น Limited Edition ซึ่งไม่ใช่แค่อยู่ในคอลเลกชันพิเศษนี้ แต่ว่าผลิตให้เฉพาะประเทศไทย ประเทศเดียวในโลก เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรพิเศษไปกว่านี้แล้วค่ะ แล้วโดยเฉพาะในฐานะที่เป็นสาวก ic! berlin นะคะ ของแบบนี้คือเอาง่ายๆนะ ถ้าเป็นส่วนตัวของแอฟ ไม่ต้องลองก็ได้ เพราะต้องมีไว้สะสม <laughs> นะคะ แล้วก็พอใส่แล้วก็สบายเหมือนทุกๆรุ่นที่ผ่านมาเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่คุณประพันธ์บอกคือเขาผลิตสีทองมาให้ประเทศไทยประเทศเดียว แล้วก็เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอน ตอนนี้ต้องยกให้เขาเป็นที่สุดค่ะ
สาวก ic! berlin ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่บอกคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่สวยมากนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่น สี่ ต่อด้วยกันนะคะ โปรโมชั่นแรกก็คือแว่นตา ic! berlin นะคะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และต่อที่ สอง ค่ะ on top เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนต่อที่ สาม นะคะ ก็ได้นอกจากได้แว่นไปแล้วเนี่ยยังได้รับเลนส์ฟรีไปเลยนะคะ หนึ่งคู่เป็นเลนส์ตัดแสงดิจิตอลนะคะ แล้วก็ต่อที่ สี่ ค่ะ ของพรีเมียมจากทางแบรนด์ ic! berlin นะคะ ลิขสิทธิ์แท้จากเยอรมันที่ส่งตรงมาให้กับลูกค้าค่ะ โปรโมชั่นนี้ก็คือสิ้นสุดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามแว่นตารุ่นต่างๆนะคะ รวมถึงข่าวสารของบริษัท eyelinkvision จำกัด ได้ที่เว็บไซต์นะคะ eyelinkvision ดอท คอม แล้วก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ eyelinkvision Thailand ได้เลยนะคะ